ถึงเรียบร้อยแล้วครับ เราอยู่คลังโกดังที่ญี่ปุ่นครับ จังหวัดนาโกย่าครับ ตอนนี้เรามีรถที่อยู่ Stock ของเราทั้งหมดนี้นะฮะ เลือกดูเลยครับ เอาผาด ราคาพิเศษแน่นอนดูผมมี Stock อยู่ที่ญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันดูว่าจะมีรถอะไรบ้างนะฮะ เอฟ แอล เหรอ ที่ไหนไม่มีผมมี มีแม่งจอดเป็นตับ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราเราไปไล่ดูแล้วกันว่ามีรถอะไรเด็ดๆมั่งแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมพาไปดูนี่แล้วกัน Civic เอฟ แอล Type R ครับ นะฮะ Civic เอฟ แอล Type R ครับ นะฮะ นี่ Civic ธรรมดาปะ นะครับ อันนี้ Civic เอฟ แอล Type R ครับ เอฟ ที แปดหก ครับ นะฮะ นี่ อุ้ย เอฟ ที แปดหก ยังมีอยู่เลยอ่ะ นี่ เอฟ แอล เอฟ แอล พึบ นะฮะ เอาผ่านเราไปดูเดี๋ยวเอาผ่าน ออปชั่นเต็มไม่จกตา มีโถ เยอะแยะ นะครับ รุ่นเก่าก็ยังมีอยู่นะ อ่ะผมพาไปดูแล้วกันครับ เอาผ่านเนี่ยอย่างเงี้ย ภายในสีเนี้ย มาดูดิ มี เอาตัวไหนอ่ะ นี่ได้ Exclusive เราด้วย ไม่ใช่เหรอ อันนี้ Vellfire อ๋อ Vellfire คันนี้คือ Vellfire เขาเรียกว่ารุ่น Z Premier ครับ นะฮะ Z Premier อันนี้ก็ Vellfire ครับ Z Premier นะฮะ Vellfire ชุดแต่งครบหมดกัน ภายในครบหมดนี่ภายในส้มนะฮะ เอาผาด เอาผาดตัวเก่า นะครับ นี่เอาผาดตัวใหม่ เยอะมาก ต้องบอกแบบนี้ว่า พามาถึงญี่ปุ่นครับ ให้ดูว่าเรามาซื้อจริงเล่นจริงของจริงครับ หมายความว่าของจริงหมายความว่ามาถึงที่จริงๆ เราไม่ได้แบบว่า ไปรับต่อหรืออะไรอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ Vellfire อ่ะ Vellfire ผมชอบมากเลยอะ Vellfire สวยมากเลยอะ อยากได้ Vellfire จังเลย นะฮะ นี่ Vellfire จะเป็นตัว เอช อี วี นะฮะ ก็คือเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ รุ่นไฮบริด นะฮะเนี่ย Vellfire ไฮบริดหมดเลย นะครับ จริงๆมันก็จะมีเอาผาดตัว top top นะ เดี๋ยวผมพาไปดูเอาผาดตัว top top แล้วกัน ผมเล็งไว้แล้วเอาผาดตัว top top ส่วนตัวชอบคันนี้มากเลยอ่ะ นี่ครับ นี่คือสีทองครับ ตัวใหม่ คันนี้ได้ชุดแต่ง Modelista นะ Modelista ครับ ครบหมด แล้วคันนี้เป็นตัวไฮบริด นะฮะ เป็น Exclusive Lounge คือหายากมาก เอางี้ดีกว่า หาโคตรยาก แต่ที่นี่มี นะฮะ ที่นี่มีสุดยอดเลยนะฮะ นี่คันหนึ่ง เดี๋ยวขอซาโจว่าขอคันหนึ่งได้ไหมแชมป์สามร้อยขอคันหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวขอคันหนึ่งได้ไหม นะฮะ อันนี้ Civic เอฟ แอล อีกแล้ว Civic เอฟ แอล ครับ นี่ Corolla ครับ Corolla Land Cruiser นี่ทีเด็ด จี อาร์ เอ็ม อาร์ ครับ Yaris เอาคันนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้กลับไทย เดี๋ยวจะลองคุยดูว่าได้ไหม ไม่รู้มีลูกค้าหรือยังนะฮะ Limited Edition ครับ จี อาร์ เอ็ม อาร์ ตื่นเต้นครับ นี่ไทย อาร์ เอฟ แอล ครับพรึบ อ่ะ แล้วก็ยังมีอีกเพียบเลยนะ สต็อกนะครับ ต้น ก็ พรึบเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศคร่าวๆแล้วกัน มีรถให้คุณดูอีกเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บ insert ให้ดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้รถนำเข้าติดต่อมาแล้วกันกับ สามร้อย Garagelife Showroom ครับ บุก in Japan on tour ครับ กับคลิปนี้นะฮะ ที่มาดิวธุรกิจนะฮะทำงานแล้วกันเกี่ยวกับรถยนต์นำเข้าครับ ไป
อันนี้น่ารักมาก
ก็สวยนี่ก็สวย
ค่ะ
อันนี้ชุดแต่งแดม
ค่ะ เขาคือจิมมี่ที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่กำลังตกแต่งอยู่
ค่ะ อืม สวยมาก
เรามาที่นี่เพราะว่าเป็น dealer ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นเข้าเป็น dealer รถมือสองรถใหม่ทุกอย่างเลย เป็นเข้าตลาดหลักทรัพย์
อืม
ก็เลยพาเขาพามาดูในส่วนของรถที่เป็น อาร์ สามสิบห้า Nismo แล้วก็ T-Spec ครับ
ค่ะ ไปเดี๋ยวพาไปดู อาร์ สามห้า กันหน่อย
อันนี้เป็น Nismo ที่เคยจอดในโชว์รูมเราสีเทา แต่นี้เป็นสีดำสีขาวสีขาวครับ
อือหือ
ก็มีพร้อมส่งมอบเลยนะ ถ้าใครอยากจะได้ก็ติดต่อมาเลย เป็นรถใหม่ป้ายแดงครับ ไม่ต้อง resale แต่ยังเป็นเวอร์ชั่นก่อนล่าสุดนะ เวอร์ชั่นล่าสุดจะเป็นแบบ wing สูงๆ เบาะเป็นโครงคาร์บอนนะฮะ อ่ะ อย่างนี้สีดำรถใหม่ป้ายแดงเลย Nismo ครับ นี่ ก็ Limited Edition จริงๆ เราอาจจะเคยเห็น Nismo สีเทานะแต่ที่นี่มาก็มีสีดำสีขาว มีคันนี้คันหนึ่ง แล้วก็สีขาวครับ สีขาว แล้วก็สีขาว สวยทุกคันครับ แต่มันจะมีอีกคันหนึ่งคันในในความรู้สึกผมอ่ะอาจจะรู้สึกว่า Nismo เวอร์ชันอ่ะ มันหาดูได้ง่ายนะ เพราะว่าเราเคยมีมาขายสองคันแล้วใช่ไหมเราพามาดูเรื่องคันนี้ดีกว่า เป็นในส่วนของ Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น T-Spec ครับ นะฮะ นี่ สวยๆเลย Limited Edition นะ มีจำนวนน้อยมากครับ ในไทยผมต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นน่ะ ที่ศูนย์ นิกสันน่ะขายกัน สิบสอง ล้าน
ค่ะ
นะฮะ เอ่อ Millennium Jade สี Millennium Jade พิเศษครับ สิบสอง ล้านประมาณ สิบสอง ล้านกว่า มัน resale ไปถึง สิบแปด ล้านกว่า นะฮะ อันนี้ T-Spec ครับ อันนี้ T-Spec Nismo ด้วย นะฮะมีล้อ Nismo ด้วยนะฮะอันนี้มีล้อ Nismo ด้วย นะฮะมันจะมีรุ่นแบบนี้ผมต้องบอกว่ามันจะมี T-Spec ที่เป็น Nismo ก็คือเบาะ Nismo ล้อ Nismo อะไรพวกนี้อีกรุ่นหนึ่ง นะฮะก็อันนี้เป็น T-Spec แต่ได้ล้อเป็นล้อ Nismo มาแล้วครับเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ใครอยากได้บอกนะ นะฮะ สวยนะสีนี้นะ
ใช่
สวยจริงนะครับ ก็พามาดูเต็นท์รถแหละจริงๆจะมีเต็นท์รถอีกหลายๆเต็นท์นะเรามาคอนตลอดตลอดแบบว่าหลายเขาเรียกนะ ตลอดสองข้างทางก็จะเจอเต็นท์รถเต็มไปหมดเลยอะเราเลยรู้สึกว่าเราภูมิใจเหมือนกันว่าเต็นท์รถเราสวย <laughs> เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะแบบว่ามินิมอลนะตามสไตล์แบบพื้นบ้านเขาครับก็อันนี้เบื้องต้นแล้วกันนี่พามาดู จี ที อาร์ สวยๆครับหนึ่งคันไม่รู้ว่าถึงไทยเท่าไหร่มีใครอยากได้บ้างไหมไม่รู้ T-Spec ไม่มีนะในตลาดนะ
อืม
อืม
สีนี้ไม่เคยเห็นด้วย
ใช่ มันจะมีเขาเรียกว่าจะมีสองสีหลักๆที่เป็นตัวพิเศษสำหรับเจ้า T-Spec ครับสี Midnight Purple นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นสี Millennium Jade ครับ ดูแล้วก็เซียน เซียนอาร์สามห้าอยู่แล้วด้วย
อ่ะแบบพามาดูคันนี้บ้างน่ารักน่ารักนี่คิมิโมโตะ
รถไฟฟ้า
อ่า
รถไฟฟ้า micro electronic car ที่ญี่ปุ่นผมต้องบอกก่อนว่าพวก บี วาย ดี เพิ่งมาทำตลาดนะ เขายังมองว่ารถไฟฟ้าแบบสู้รถน้ำมันไม่ได้ ในความรู้สึกเขาเพราะบ้านเขาทำรถไฟฟ้าค่อนข้างเจ๋งมาก แล้วก็ที่ชาร์จ อี วี ก็ ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ยังไม่ได้ความนิยมนะ
ใช่แต่ใครที่อยากรู้ว่ารถไฟฟ้าญี่ปุ่นเนี่ยล้ำแค่ไหนให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่พี่แชมป์ไปเดินงาน
ใช่ครับ
ก่อนหน้าคลิปนี้เนาะ
ครับ
ค่ะจะได้รู้ว่ามันแบบนวัตกรรมเขามันล้ำมาก
ครับ
ค่ะ อ่าน่ารักมากเลยค่ะ
ผมบอกเลยว่าเมืองไทยถ้าผม มีจอดงี้นะสุลต่านแน่นอน
อ่าไหนลองลองลองซ้อมทำท่าสุลต่านหน่อยค่ะ
คันละยี่ห้าล้านนะ
<laughs>
สามสิบล้านด้วยซ้ำสามสิบล้านสามสิบล้านนะนี่จอดตรงนี้ก็เก้าสิบแล้วนะ ข้างในอีกร้อยแล้วนะ นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นพิเศษ Nismo Version ครับ นี่เห็นป่ะ Hand Build ก็คือประกอบเครื่องด้วยมาแล้วก็จะมีชื่อคนผลิตด้วยนะ จอดซะไม่แลเลยนะ ในสามคันนี้ต้องบอกแบบนี้ว่า Nismo Version เนี่ย ผมชอบสีนี้นะ ชอบสีดำ เพราะอะไรรู้ป่ะ ในประเทศไทยในประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่จะสีอะไรรู้ป่ะ สีเทาอย่างเดียว ที่นี่ก็ Nismo จะมีสีในส่วนของสีขาว สีดำ สีแดง สีเทา ก็ประมาณนี้แล้วกัน เราพามาในส่วนของ รถที่เป็น จี ที อาร์ นะ วันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ เดี๋ยวเราพาไปแล้วกันครับ เห็นรถพวกนี้แล้วอยากมาอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ อยากมีขับ สานฝันในชีวิตสักครั้งหนึ่ง นี่ Honda เอส หกสิบ ครับ สวยๆ ตอนนี้มีไมค์แล้วเข้าไม่ได้ สวยมากเลยอะหา มีหาป้ายแดงแบบ รถไม่มีเลขไมค์อยู่อ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ พยายามหาอยู่นะครับ นี่สกาไลน์ อาร์ สามสิบสอง ครับ อยากได้ไปจอดที่โชว์รูมจังเลยอ่ะ แต่ว่านี่เป็น เอ เอ็ม จี ใหม่กิ๊บเลยอ่ะพวงมาลัยซ้าย จี ที หกสาม เอส พวงมาลัยซ้าย ก็อันนี้อีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งแล้วกันไป นี่ อันนี้ สามหกศูนย์ จี ที โฟร์ Spider เก้าเก้าสอง สามห้าห้า สามสี่แปด นี่ดีกว่า นะ Aston Martin Land Cruiser Bentayga จี แอล เอส เอ็ม สี่ จี ที อาร์ Nismo จี ที อาร์ Nismo เอ็ม ซี สิบสอง McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส คันนู้น เอฟ สิบสอง นี่ คันนี้แหละ คันนี้แหละเดี๋ยว จะไปอยู่เมืองไทย นะฮะ คิว แปด อาร์ สามห้า ยู บี ซี นะครับ ปี หกสาม Lamborghini Gallardo โอ้เต็มหมดเลย Rolls Royce G Class แม่งมีเป็นสิบ อ้าวในส่วนของรถ เอส ยู วี ครับ จี สี่ร้อย ดี นะฮะ พรึบแต่ที่จะพามาดูคือมาดูคันนี้พามาดูคันนี้ครับ Hummer เอช หนึ่ง กระบะ อย่างเฟี้ยว เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยอะนะฮะ Hummer เอช หนึ่ง หกจุดห้า นะฮะ นี่ ที่นี่ G-Class เยอะมากนะครับ ก็สำหรับท่านใดครับ ที่อยากได้รถนำเข้าก็ แม้ผมจะเป็นมือใหม่นะ สองเดือนเองนะ ที่เริ่มทำรถ
อืม
นำเข้าแบบเต็มตัวครับ แต่ผมก็พยายามขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ support ครับ พยายามที่จะ ให้รู้เยอะที่สุด ที่จะมาให้ข้อมูลลูกค้าได้มากที่สุด
อืม
แล้วก็เลือกรถที่ โอเคที่สุดแล้วกัน กับราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้วกันสำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์นำเข้า Import Car ก็ เอาผมเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
สำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถครับ ก็วันนี้ผมพามาญี่ปุ่นเลย ผมพามาดูรถจริงๆ ซึ่งมันเป็นรถในความฝันของผมด้วยนะ ผมอะไรเหมือนกับมาทำรถแล้วก็ได้ทำตามความฝันตัวเองด้วย
อืม
ทุกช่วงนาทีที่ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะโคตรมีความสุขเลย เออ ก็ขอบคุณ
ยกเว้นเวลาอยู่กับ
<laughs> อยู่กับเมียครับ เมียชอบด่าครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าขอบคุณหลาย ๆ ท่านแล้วกันครับ ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ support แล้วก็ขอบคุณ แฟนคลับด้วยที่แบบเออสนับ support ผมเที่ยวแบบเหมือนปากต่อปากให้ลูกค้ามาซื้อผมครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางตามความฝันแล้วกัน ถึงแม้อาจจะเป็นแบบยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยนะ แต่แค่มีโอกาสได้มาถึงแบบจุดกำเนิดว่าเขาทำรถนำเข้ายังไง เอาเข้าแบบไหน ซื้อได้แบบไหนอะไรเงี้ย ก็
อี พี นี้มันไม่ใช่ อี พี แห่งความสำเร็จ แต่มันเป็น อี พี แห่งการเริ่มต้น
ใช่
คนที่ติดตามเราและดูเราใน อี พี เนี้ย แล้วถ้าดูต่อไปเรื่อยๆอ่ะ จะรู้เลยว่าณวันนี้อาจจะไม่ได้ผู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มั่นใจว่าจะเห็นภาพนั้น
ใช่
แน่นอน
คือผมก็แค่คิดว่า จะสำเร็จอะ เราต้องทำตัวให้คู่ควร ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่สำเร็จนะ ผมก็พยายามทำตัวให้วันหนึ่งที่มันสำเร็จจะได้คู่ควร